ทำแบบบ้านๆครับแต่ใช้งานได้จริงครับ น่าจะงบไปถึง 1,000 บาทมั้งครับเนี่ย เหล็กก็หาเหล็กเก่า มาเชื่อมครับเป็นโครง แล้วก็ผานใบ24 นิ้วครับ มาเชื่อมเป็นผานขุดมันสำปะหลัง ใช้งานได้จริงครับดูครับนี่ ใส่แล้วครับผานขุดมันนี่
แต่โตมโหฬารนะวะ
<laughs> โอ้นี่ครับผานขุดมัน
มีผ่านเลย
ของช่างโคก โอ้ เชื่อมดีๆกับอะไรเนาะ ใช้ได้ไหมป๋า
ใช้ได้
เหรอ
ใช้งานได้เหมือนกันแหละ
เชื่อมแบบบ้านๆ
ครับ ตาช้างถามซื้อแล้วเนี่ย
ถามซื้อแล้วเปล่า
ถามซื้อเอาไปเก็บ
<laughs>
เสียสถาบันเนี่ย
ขายของเก่า <laughs> โอ้ เนี่ยครับเห็นแบบนี้นี่ ขุดดีนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ดู <laughs> ใช้ผานใบ24ใบ24ครับตัดครึ่งหนึ่ง มาดูครับ ผานขุดมันสำปะหลัง DIY ครับดัดแปลงทำเองครับนี่ ผานขุดมัน รุ่นช่างโคก โอ้มีแต่หญ้าเด้อลูกพี่ โอ้บะนี่ หญ้าพันธุ์ตัวนี้ โอ้โห โอ้หญ้าเยอะครับหญ้าเยอะ เอามาดูการทำงานของผานขุดมัน DIY ครับโดยช่างโคก ทำเองครับทำขึ้นเองด้วยนี่ ใช้ผานใบ24ครับ มาเชื่อมแปะ เป็นตัวขุดเลยครับนี่ อยู่กับ L4018 FT ครับของทีมงานช่างโคกนะครับขับโดย เสียโอ บ้านโนนสุพรรณ ไปแล้วครับเข้าร่องแล้ว โอ้หญ้าเยอะนี่ หญ้าเยอะหญ้าเยอะ อยู่หลังอู่ช่างโค้งนี่เองครับ โอ้ ขุดได้ลึกดีมากครับ นี่ครับ ส่วนเอาเลยพี่น้องเอ้ย หญ้าเยอะ <laughs> ก็ไปเห็นหัวมันเนาะแบบนี้เนาะ โอ้มีอยู่มีอยู่ นี่ครับ หญ้าเยอะจัด หัวมันไม่ค่อยใหญ่ครับ น่าจะว่าได้ปุ๋ยนะ มีแต่หญ้าครับ บ่แม่นปลามันนั่นปลาหญ้าครับ โอ้หัวใหญ่อยู่นี่ มีหัวอยู่ครับมีหัวอยู่ อ๋อนี่ไง โอ้มีหัวอยู่ครับ บ่ค่อยใหญ่ปานใดนะ มีใหญ่มีเล็กปะปนกันไป โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้เอียงครับเอียง อันตรายครับเอียง นี่แหละครับผาน DIY ของช่างโคกดัดแปลงเองครับสร้างเอง ประหยัดเงินครับไม่ได้ซื้อ โอ้เข้าลึกดีนะครับเนี่ย ดินแข็งมากครับ มาดูกันต่อครับ อยู่กับ L4018 ครับ ใส่ผานขุดมันครับ ขุดมันสำปะหลัง อยู่กับผานขุดมันครับ DIY ของช่างโคครับ ใครสนใจสั่งได้ครับ <laughs> จะมีคนสั่งบ่ล่ะ ดูครับ <laughs> ทำแบบบ้านๆครับ แต่ใช้งานได้จริงครับ น่าจะงบไปถึง 1,000 บาทนะครับเนี่ย เหล็กก็หาเหล็กเก่า มาเชื่อมครับ เป็นโครง แล้วก็ผานใบ24 นิ้วครับ มาเชื่อมเป็นผานขุดมันสำปะหลัง ใช้งานได้จริงครับ ดูครับนี่ ขุดได้ดีด้วยครับ เอาลงอีกนะ โอ้ ให้ดูใกล้ๆเลยครับ หัวมันไม่ค่อยใหญ่ ดูผานครับ ดูผาน ผานขุดมัน DIY สร้างเองกับมือโดยช่างโคครับ โอ้โอ้ งบกี่บาทนี่ช่างโคก เฮ็ดผานมาจักบาทนี่ นั่นว่าแล้ว งบ1,400ครับ 1,400 <laughs> ขุดได้จริงครับ